อย่างที่เรารู้กันครับ หนังสือเวทมนต์ในเรื่องกัชเบลเนี่ยเป็นไอเทมสำคัญที่ใช้ในการต่อสู้กันของปีศาจเป็นสิ่งที่เปลี่ยนพลังใจของมนุษย์ให้กลายเป็นพลังในการใช้มนต์ผมเชื่อว่าหลายๆคนในตอนเด็กๆเนี่ยเราก็มักจะเอาสมุดเรียนวิชาคณิตที่ไม่ค่อยได้จดอะไรมาวาดเป็นชื่อมนต์แล้วท่องเล่นกันกับเพื่อนใช่ไหมล่ะครับความจริงคอนเซปต์หนังสือเนี่ยเขาก็ได้มีการนำไปทำเป็นสินค้าต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแฟ้มเก็บกระดาษเอ่ยซองใส่การ์ดเกมเอ่ยรวมไปถึงเครื่องเกม ดี เอ็กซ์ ที่ต้องบอกว่าตอนเด็กๆเนี่ยผมโคตรอยากได้เลยครับแต่ตอนนั้นคือไม่มีตังค์ซื้อจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมก็เลยอยากจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องสิบสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับหนังสือเวทมนต์ในเรื่องกัชเบลกันว่ามีจุดไหนข้อไหนที่ในตอนเด็กๆเราเคยมองข้ามกันไปบ้างส่วนข้อไหนเพื่อนๆอาจจะรู้แล้วเนี่ยก็มาช่วยกันคอมเมนต์แลกเปลี่ยนข้อมูลกันเพิ่มเติมได้นะครับเอาล่ะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งกันเลยนั่นก็คือมนต์แต่ละบทปรากฏขึ้นมาได้ยังไง อย่างที่เราเห็นการมนต์ของปีศาจที่ปรากฏขึ้นมาบนหนังสือในแต่ละครั้งนั้นไม่ได้เป็นเพราะหนังสือเป็นคนสร้างมนต์ขึ้นมาแต่อย่างใดนะครับแต่เป็นเพราะทุกครั้งที่พลังในตัวของปีศาจตื่นขึ้นก็จะมีปรากฏมาอยู่ในรูปแบบของมนต์บนหนังสือให้เองต่างหากอาจจะฟังดูงงๆกันใช่ไหมล่ะครับพูดง่ายๆก็คือหนังสือในส่วนหน้าที่ยังอ่านไม่ได้ไม่ใช่เป็นเพราะว่ามนุษย์เจ้าของหนังสือนั้นอ่านไม่ออกหรืออะไรหรอกครับแต่เป็นเพราะมนต์ยังไม่ได้ถูกเขียนลงไปเลยต่างหากเพราะต้องรอให้ปีศาจตนนั้นๆปลุกพลังในตัวขึ้นมาให้ได้ซะก่อนมนต์ใหม่ถึงจะปรากฏขึ้นซึ่งเหตุการณ์แบบนี้จะมีมาให้เราได้เห็นกันบ่อยๆในหลายๆตอนเลยนะครับที่มนต์บทใหม่ของกัชหรือคนอื่นๆเนี่ยมันมักจะโผล่ออกมาในตอนที่คับขันทุกทีและมนต์ใหม่ที่เพิ่งได้รับนั้นก็จะต้องเป็นมนต์ที่สามารถเอามาใช้ในสถานการณ์นั้นๆได้พอดีเลยอีกต่างหากความจริงแล้วมันก็ไม่ได้เป็น skill พระเอกอะไรแต่อย่างใดหรอกนะครับเพราะว่าพลังที่ตื่นขึ้นมานั้นมันจะเกิดขึ้นจากความคิดของปีศาจในช่วงณขณะนั้นและความคิดในตอนนั้นมันก็จะเปลี่ยนให้ออกมาอยู่ในรูปแบบของพลังมนต์นั่นเองตัวอย่างก็เช่นในตอนที่กัสต่อสู้กับคิดและด็อกเตอร์ปริศนาในตอนนั้นตัวกัสเองเขาคิดว่าเขาอยากแข็งแกร่งขึ้นให้มากกว่านี้มนต์ใหม่ที่ปรากฏขึ้นจึงมาเป็นรูปแบบของราวซันที่จะมาช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งทางกายภาพให้กับกัสนั่นเอง สอง แหล่งกำเนิดพลังใจ หนังสือที่เราต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าพลังใจในการอ่านแล้วเปลี่ยนมันออกมาเป็นมนต์นั้นเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมบางคนถึงได้มีพลังใจเยอะบางคนถึงมีน้อยแสงหนังสือที่แผ่ออกมานั้นขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรกันแน่พลังใจนั้นจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาจากภายในตัวของมนุษย์เจ้าของหนังสือเองกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือมนุษย์นั้นต้องมีความรู้สึกถึงอารมณ์ที่รุนแรงซะก่อนจึงจะเกิดพลังใจขึ้นมาได้เช่นอารมณ์ความรักความมุ่งมั่นความโกรธความเกลียดชังความสงบความสนุกความเศร้ายิ่งอารมณ์เหล่านี้รุนแรงมากขึ้นเท่าไหร่พลังใจก็จะยิ่งมากตามเท่านั้นและหากไม่มีสิ่งเหล่านี้มนุษย์ก็จะไม่สามารถเปิดใช้งานมนต์จากหนังสือได้นั่นเอง สาม ถ้าเจ้าของหนังสือตายจะเกิดอะไรขึ้น อย่างที่เรารู้กันดีครับว่าหนังสือเวทมนต์จะถูกอ่านได้เฉพาะมนุษย์ที่เป็นเจ้าของหนังสือเท่านั้น ถึงแม้คนอื่นจะรู้ชื่อมนต์แล้วมาอ่านก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นอยู่ดี แต่ถ้าหากเจ้าของหนังสือเกิดตายเพราะอุบัติเหตุ หรืออะไรบางอย่างขึ้นมาซะก่อนล่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นจะเกิดอะไรขึ้นกับหนังสือและปีศาจที่ถูกทิ้งไว้คิโยมารุเคยได้คาดเดาเหตุการณ์นี้เอาไว้ว่าหากปีศาจนั้นไม่สามารถเผาหนังสือของตัวเองได้แล้วก็ไม่น่าจะสามารถฆ่าเจ้าของหนังสือของตัวเองได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นหากคู่หูคนปัจจุบันเกิดตายลงไปก็จะมีคู่หูคนใหม่ปรากฏตัวขึ้นมาอย่างแน่นอน สี่ ถ้าเจ้าของเผลอทำหนังสือไหม้ซะเองล่ะจะเกิดอะไรขึ้น หนังสือจะไม่สามารถถูกเผาเองได้จากเจ้าของหนังสือเป็นกฎเหล็กที่มีบอกมาไว้ตั้งแต่ต้นเรื่องแรกๆเลยก็ว่าได้แต่ถ้าหากเราโยนมันเข้าไปในกองไฟล่ะแน่นอนครับว่าแม้เจ้าของหนังสือจะโยนมันเข้าไปในลาวาก็ตามมันก็จะไม่ยอมไหม้ครับต่อให้เรายิงมนต์ของตัวเองใส่มันแค่ไหนหนังสือก็จะไม่สลายหายไปถึงจะดูฝืนกฎฟิสิกส์ไปหน่อยๆก็เถอะนะนอกจากนั้นกฎของการต่อสู้ของปีศาจไม่ใช่ว่าถูกเผาหนังสือแล้วปีศาจตนนั้นจะแพ้เลยในทันทีนะครับเราจะเห็นได้ว่าในบางครั้งที่แม้หนังสือจะไหม้ไปเกินกว่าครึ่งแล้วก็ตามแต่เราก็ยังจะสามารถร่ายมนต์ได้อยู่หรือก็คือสามารถสู้ยันเสมอได้นั่นเองแต่อย่างไรก็ตามครับอีกฝ่ายเองก็สามารถยิงมนต์ใส่หนังสือซ้ำๆเพื่อเป็นการเร่งความเร็วที่หนังสือจะถูกเผาได้เหมือนกัน ห้า ความหมายของสัญลักษณ์ แน่นอนว่าทุกสัญลักษณ์ย่อมมีความหมายในตัวของมันเองรวมไปถึงสัญลักษณ์วงกลมห้าวงบนปกของหนังสือเวทมนต์ด้วยแท้จริงแล้วนั้นมันคือสัญลักษณ์ของโลกปีศาจครับซึ่งมีปรากฏอยู่ในที่ต่างๆมากมายในเรื่องหากเราลองสังเกตดูดีๆไม่ว่าจะเป็นทั้งบนมงกุฎของพ่อกัสราชาแห่งโลกปีศาจที่เขามักจะสวมมันอยู่ตลอดตลอดรวมไปถึงเสื้อคลุมราชาที่คลุมให้กัสในตอนจบเองก็ด้วย หก สีหนังสือยอดฮิต ในเรื่องกัชเบลนั้นปีศาจแต่ละตัวก็ย่อมมีมนต์ที่แตกต่างกันออกไปตามแต่ความสามารถและความถนัดสีหนังสือก็เช่นกันครับแต่คุณผู้ชมรู้หรือไม่ครับว่าสีหนังสือที่เป็นสียอดนิยมและมีปีศาจใช้ซ้ำกันเยอะที่สุดนั้นคือสีอะไร คำตอบนั้นก็คือมีอยู่ด้วยกันถึงสองสีครับคือสีน้ำตาลอ่อนและสีเทาเข้มโดยมีจำนวนปีศาจที่ใช้หนังสือสองสีนี้อยู่ด้วยกันสี่ตนเท่ากันตามนี้เลยครับ เจ็ด หน้าที่อื่นๆของหนังสือนอกจากการท่องมนต์ หน้าที่ของหนังสือนอกจากการเปลี่ยนพลังใจให้เป็นมนต์แล้วอีกอย่างหนึ่งของหนังสือเวทมนต์ที่สามารถทำได้นั่นก็คือการแจ้งข่าวสารจากโลกปีศาจไม่ว่าจะเป็นการแจ้งจำนวนที่เหลือของปีศาจณตอนนั้นเมื่อปีศาจเหลืออยู่เจ็ดสิบตนสี่สิบตนและสิบตนสุดท้ายประกาศสิทธิพิเศษของผู้ชนะที่จะได้รับหากกลายเป็นราชาประกาศชัยชนะของกัสรวมถึงมีอยู่ครั้งหนึ่งที่หนังสือเคยถูกใช้เป็นกุญแจในการว้าปีศาจกับเจ้าของหนังสือให้ได้เดินทางไปดูโลกปีศาจในตอนที่ไม่มีใครเหลืออยู่แล้ว แปด หลังจากกลับโลกปีศาจไปเด็กปีศาจจะยังสามารถใช้มนต์ได้อยู่ไหม ในโลกปีศาจนั้นนอกจากการต่อสู้เพื่อชิงตำแหน่งราชาแล้วความจริงปีศาจก็ไม่จำเป็นต้องใช้หนังสือเวทมนต์ในการร่ายมนต์ต่างๆซึ่งพวกเขาสามารถใช้มนต์ได้ด้วยตัวเองทุกที่ทุกเวลาที่พวกเขาต้องการจะใช้เหมือนอย่างตอนที่กัสแสดงให้เห็นในเหตุการณ์ย้อนอดีตของทีโอที่กัสสามารถปล่อยมนต์สายฟ้าออกมาได้กระจึงหนึ่งและสุดท้ายก็สลบไปนั่นแหละครับ เก้า ความสามารถของหนังสือสีทองในแต่ละเวอร์ชัน อย่างที่เราเห็นกันในตอนท้ายเรื่องนะครับที่กัสสามารถเปลี่ยนสีหนังสือของตัวเองให้เป็นสีทองได้ด้วยเงื่อนไขบางประการซึ่งเงื่อนไขนั้นก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ระหว่างมังงะและอนิเมะในเวอร์ชันมังงะนั้นกัสและคิโยมารุด้วยความมุ่งมั่นที่พวกเขาไม่ยอมแพ้ให้กับเคลียร์และไม่อยากให้ปีศาจทุกตนต้องโดนลบหายไปจากโลกปีศาจด้วยจนในวินาทีสุดท้ายหนังสือเวทมนต์ของพวกเขาก็ได้เปล่งแสงสีทองออกมาด้วยพลังวิญญาณของเด็กปีศาจทั้งหมดที่กัสเคยได้ตีสีเอาไว้และมีเพียงกัสและคิโยมารุเท่านั้นที่สามารถมองเห็นพวกเขาเหล่านั้นได้ความสามารถของหนังสือสีทองในเวอร์ชันนี้กัสและคิโยมารุสามารถเข้าถึงมนต์ของปีศาจทุกตนที่ส่งพลังมาให้ได้ทั้งหมดความหมายก็คือกัสนั้นสามารถใช้มนต์ของปีศาจเหล่านั้นได้ทุกบทรวมถึงมนต์ที่ทรงพลังที่สุดอย่างมนต์ชินอีกด้วยถึงแม้ว่าปีศาจเหล่านั้นพวกเขาอาจจะยังไม่เคยปลดล็อกมนต์ในระดับชินได้เลยก็ตามนะส่วนหนังสือสีทองที่ปรากฏในอนิเมะระหว่างการต่อสู้ของกัสกับเซออนนั้นมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปจากในฉบับมังงะโดยในอนิเมะนั้นที่ร่างของกัสสามารถเปล่งแสงสีทองออกมาได้เพราะด้วยพลังแห่งความมุ่งมั่นของตัวเขาเองเลยจากนั้นหนังสือสีแดงถึงได้เริ่มเปลี่ยนเป็นสีทองเช่นกันหนังสือสีทองในเวอร์ชันอนิเมะจะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับมนต์ของกัสทำให้พลังมนต์อย่างซาเกลธรรมดาธรรมดานั้นมีพลังไปเทียบเท่ากับเทโอซาเกลของเซออนกันเลยทีเดียวนอกจากนั้นพลังของบาโอซาเกลกาของเขาก็ได้เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากด้วยเช่นกันจนอาจจะมีความแรงเทียบเท่าได้กับมนต์ในระดับชินกันเลยทีเดียวและหลังจากที่จัดการกับศัตรูตัวร้ายได้แล้วในเวอร์ชันอนิเมะนั้นหนังสือของกัสจะยังคงเป็นสีทองอยู่จะแตกต่างจากในมังงะที่หนังสือนั้นจะเปลี่ยนกลับมาเป็นสีแดงเช่นเดิมหลังจากจัดการกับศัตรูได้แล้ว สิบ หนังสือพิเศษเล่มที่หนึ่งร้อยหนึ่ง สิ่งที่เราเข้าใจกันดีอยู่แล้วนั่นก็คือทั้งเรื่องเนี่ยมันจะมีปีศาจทั้งหมดหนึ่งร้อยตนมาสู้กันเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะมีหนังสืออยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยเล่มใช่ไหมล่ะครับและหนังสือเล่มที่หนึ่งร้อยหนึ่งนั้นมันมาได้ยังไงก็ต้องบอกอย่างนี้ครับหนังสือสีขาวเล่มนี้เป็นหนังสือที่ถูกเตรียมไว้เป็นพิเศษเพื่อเอาไว้ใช้จัดการกับพวกปีศาจที่หนีไปยังโลกมนุษย์ในระหว่างศึกชิงตำแหน่งราชานั่นเองแต่มันก็ดันถูกขโมยไปซะก่อนโดยปีศาจอัจฉริยะนามว่าไวส์แมนที่เขานั้นคับแค้นใจเป็นอย่างมากว่าทำไมคนอย่างเขาถึงไม่มีชื่อติดอยู่เป็นเด็กที่ถูกเลือกหนึ่ง ร้อยคนแรก เขาก็เลยขโมยหนังสือมาเพื่อที่จะโกงเข้าร่วมการชิงตำแหน่งราชานี้ด้วย ส่วนความสามารถของหนังสือสีขาวนั้นก็เรียกได้ว่าโกงเอามากๆเลยล่ะครับ เพราะมันเนี่ยสามารถดูดมนต์ทุกมนต์ที่เห็นให้มาเป็นของตัวเองได้ และยังสามารถเอามนต์ที่ดูดมาเนี่ยมาใช้เองได้อีกนะ แถมศัตรูก็จะไม่สามารถใช้มนต์ที่เคยโดนดูดไปได้อีกด้วย และเมื่อมนต์ถูกดูดไปจนหมดจนศัตรูไม่เหลือมนต์อะไรให้ใช้แล้ว หนังสือของศัตรูก็จะสูญเสียสีไป และเปลี่ยนไปเป็นสีขาวนั่นเอง โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ สิบ เรื่องที่คุณอาจจะไม่เคยรู้หรืออาจจะลืมไปแล้วสำหรับหนังสือเวทมนต์ของโลกปีศาจและก็เหมือนเดิมครับใครที่ชื่นชอบกัชเบลก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกับผมมิสเตอร์แรบบิทกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ